วันนี้เราจะมารีวิวแว่นตาคู่ใหม่ก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้ากันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่ารักค่ะ ลูกค้าเข้ามาปรึกษาบอกว่าต้องใช้สายตาเยอะมาก ทั้งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทั้งใช้มือถือ เลยอยากได้แว่นคู่ใหม่ที่ช่วยถนอมสายตาค่ะลูกค้าเลือกกรอบ
ค่ะ
ที อาร์ ของดีดีนะคะ เบาสบายดีไซน์เรียบ แต่บอกเลยว่าดูดีสุดๆเลยโทนสีเทาใสนะคะ
ค่ะ
โทนนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ ประกอบคู่กับเลนส์ Apollo BlueTech Plus Nano Clean Aspheric หนึ่งจุดห้าหก นะคะ ซึ่งจะต่างจากเลนส์ทั่วไปตรงที่เป็นเลนส์ Aspheric นะคะ เลนส์หน้าตรง ตัวภาพนะคะจะคมชัดสบายตาลดภาพบิดเบือนด้านข้างนะคะ บริเวณขอบมุมมองกว้างนะคะทำให้เวลาเหลือบตาขึ้นลงนะคะ
เลนนะคะ
ใช้งานได้ภาพ smooth สบายตายิ่งขึ้นค่ะ มีเทคโนโลยี coat เลนส์ BlueTech กรองแสงสีฟ้า ช่วยถนอมสายตาเวลามองมือถือหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็เคลือบ Nano Clean นะคะ กันรอยทำความสะอาดง่าย เลนส์ใสเคลียร์ตลอดการใช้งาน ซึ่งจุดเด่นของตัวเลนส์
ค่ะ
BlueTech ตัวนี้นะคะ coat เลนส์เขาจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ตัวเลนส์ใสนะคะ ไม่ติดเหลืองด้วย อยากได้แว่นที่ใช่สำหรับตัวเองเหมือนลูกค้าท่านนี้แวะมาปรึกษาที่ร้านได้เลยนะคะ เราดูแลด้วยความใส่ใจทุกคู่เลยค่ะ